สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผม First ซึ่งนี่ผมในเกม Kingdom Rush ในตอนที่ห้ามั้งโอเค ก่อนที่เราจะดูผมเล่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติด <laughs> อย่าลืมกดติดตามกันด้วยครับ โอเค ด่านนี้แหละที่เราเจอกันในด่านครั้งที่แล้วที่เราอยู่ด่านนรกเดินมา ซึ่งมันไม่ดีเลย โอ้โหมันไงดีวะนะ
Have at thee!
ประมาณนี้ เป็นระเบิดดีไหมนะ ระเบิดต้องอยู่ตรงกลาง
Fully loaded! Say hello to my little friend! For honor and glory!
ประมาณนี้
For the king!
เดี๋ยวลิ้นไก่ก่อน ให้มันมันตรงนั้นด้วยกัน ระเบิดนี่น่าจะแรงอยู่ โอ้ยทีเดียวเอง ไหวเปล่าก็ไม่รู้เดี๋ยวที่จะรู้ เฮ้ยมันเยอะจังวะ เดี๋ยวต้องดูก่อน ไหวหรือเปล่า เดี๋ยวผมเร่งทำการไปซื้อเหรียญเพิ่มนะ เอาเลยแล้วกัน
Rest in yes, yeah, mother!
โจมตีแล้วครับโจมตีเลย ไม่คำหยาบ แรงอยู่แรงอยู่
Have at thee! Freedom!
โจมตีแล้วโจมตีมัน
For honor and glory!
เออตาย เกือบเกือบ
Have at thee!
มันต้องรีบสร้าง พลธนูนะ ใช้เลยแล้วกัน
Dodge this!
มันไงแม่งมาเลย ครับ อืม
Yippee-ki-yay, mother! Yeah, mother!
คำหยาบอีกแล้ว เซ็นเซอร์ด้วยได้ดี
I will cleanse this land.
นี่มานี่ เพิ่มกำลังใจเพื่อนหน่อย เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งไปนะเพิ่งไปนะโอเคโอเคมาอยู่
For honor and glory!
ไหวไหวอยู่
For the king!
เร็วเร็วเข้า แม่งมาแล้ว เช็คข้อมูลก่อนไม่รู้ว่าตัวนี้มันโจมตีเปล่า
Like a charm.
แต่ถ้าจะผิดมันน่าจะเอาพิษทรายยิงมันนะ นั่นไงไปเลย แรง เฮ้ย ยิงไปแล้ว ตายไหม ไม่ตายด้วย โอเค เลือดลดเหลือหนึ่งถือว่าดีอยู่ เอาเอาสายไหนดีวะ ใน
Fire at will.
นี้แล้วกัน โจมตีแล้วเข้า
Have at thee!
เฮ้ย ต้องมีอัศวินสามอ่ะ ไหวอยู่ไหวอยู่ เราจะซื้อ headshot แล้วขายพจนูออกเหรอวะ อ๋ออยู่นี่ ลืมลืมลืมว่าอัพอัพแล้ว โอเค เราค่อยอัพ หรือเปล่า อย่าเพิ่งอัพดีกว่า อัพนี่กว่า
Rest in pieces!
ยิงห้าเม็ด รอให้มันมา โจมตี ตุ้ม ตุ้ม
For honor and glory!
โจมตีโจมตีโจมตีนี่โจมตีแล้วเข้า ตายให้หมด
For the king! Have at thee!
ได้อยู่ได้อยู่
One shot, one kill. Charge! For honor and glory! Have at thee! Charge!
มาแล้ว พวกมันมากันแล้ว โจมตีแล้วเข้า ปึ๊บ เดี๋ยวค่อย แค่นี้ก็จะไม่ไหวอยู่แล้ว
Freedom! For the king!
โอเค เพิ่ม เราต้องอัพ
Prepare for glory!
เพิ่มเพิ่ม
Have at thee!
โจมตีแล้วเข้า มันจะไม่ไหวแล้ว มันมากันแล้ว ครับ
Charge! For honor and glory! For the king! Have at thee! Charge!
โอ้โห ปักไปปักมาจนสองร้อยพอยต์อ่ะ จะโดยิงเข้าใจ ตุ่ม โคตรแรง เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม
Freedom! Rest in pieces!
อัพเต็มแล้ว มันจะแรงมั่ง โจมตี โจมตี ตายเลย เอาไปดี sniper แล้วกัน
One shot, one kill.
นัดเดียวมันนี่ได้ตายไปเลย มันมาแล้วตัวนี้ มันเสกด้วย แต่ไม่เป็นไร เลือดเท่าไหร่ ร้อยยี่สิบ เจอระเบิดทีเดียวก็เกือบร่วงแล้ว ยิงอย่างไกล ไปไหน นี่ก่อน
Freedom!
อืม เรารีบอัพ headshot แล้วนะ เห็นไหม ตายหมดเลย นี่ไง หายเกลี้ยง ต้องรีบแล้ว ไหวอยู่ไหวอยู่ มีระเบิด แล้วมันฆ่าโครงกระดูกมันไม่ได้เงินอ่ะ เริ่มมาแล้ว เริ่มมากันแล้ว ใส่ ตาย ตาย ตายซะ มา นี่ มานี่มานี่
Come on, you want to live forever? Freedom!
เร็ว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  มี headshot เออ headshot ตาย มานี่
Honor guide me. I will cleanse this land.
ต้องรีบฆ่านั่นก่อน ยังน่าอยู่นะเนี่ย ตอนนั้น มานี่ครับ มานี่ครับ
Honor and glory!
ไม่จะไปแล้ว
Freedom!
ตายไหม มานี่เลย
Prepare for glory!
For the king!
มานี่มานี่มานี่จะไปไหน โอเคเลย
One shot, one kill. Have at thee!
อัพก่อน
I put a spell on you.
อัพห้องมาก่อนนะโจมตีแรง หาทางขวา
Come on, you want to live forever?
อุ้ย headshot ตายเลย ไม่ได้เกิดเลย มันมากันทางขวา เพียบ ตุ่มปึ๊บ ตายไหม ตายตายมันตายกัน
Might and magic.
โจมตีเร็ว ตายกันให้หมด มากันอีกแล้ว สามร้อยเอานี้ดีกว่า
Glatu varata nito!
มาเลยครับ ปีศาจ บินได้มาอีกแล้ว ยิงให้ช็อตแต่ไกลดิเพื่อน ไม่ยิงหรอไหม กากอยบินมา เนมอน ปีศาจยิงให้ช็อตตาย มันเบาจังอะ โอ้ยโดนระเบิดนัดเดียวตายอยู่ โอบาทดีครบ หมุนนานจัด เฮ้ย ไม่เข้าไปละ รอ นี่ไง เฮ้ย มันเยอะจังอะ
Fire at will!
เอานี้เลย ไหวไหมเนี่ย โอ้โห แล้วมันเสียดาว ตัวบินนี่มิ่งยากมากเลยนะ เอา วาร์ปก่อนก่อน
You shall not pass!
โอเค
You shall not pass!
วาร์ปทีได้หกตัว <coughs> โคตรแรง มันจะตาย วาร์ปมานี่แล้ว วาร์ปมานี่แล้ว
You shall not pass!
เน้นให้มันวาร์ปไปข้างล่างก่อน โอเค ตั้ง อือไอ้นี่ ตรงนี้ไม่มาทางนี้วะแต่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เป็นภาระที่สุดละ ต้องถ่วงวะ
Freedom!
โอเคมันว้าไปนู่นโอเคได้อยู่ได้อยู่ ทางซ้ายก่อน โครงกระดูกมันเยอะเกิน มันช็อตตายแม่งเอ้ยไม่โดนที่ช็อตตัวนี้วะ มานี่มานี่ มา นี่มานี่
Honor guide me.
จะตายแล้ว โจมตีโจมตี ตายตายมันตาย ตัวนี้โคตรเกลียดเลย โอเคตาย
I will cleanse this land.
Time for blood. Time for blood. For blood.
มีปลาวะเออ เอามันปลาเนี่ย แมงมาขวายแล้ว นี้นี่มี พ่อมด คอยนี่อยู่ เนี่ยคอยเลื่อนให้มันไปไกลๆเว้ย โครงกระดูกก็เยอะเกิน โคตรเกลียดเลย ตายห่าเลยเนาะ รีบตายไปซะ โคตรเกลียดเลยตัวนี้ headshot มันไม่ headshot ตัวเนี้ยไม่ headshot ตัวอื่น มานี่เลยครับ
Prepare for glory!
ต้องรีบแล้วไม่งั้นเรียกมาเรื่อยๆ ไอตัวบินแม่งก็บินจ๋าเลย ยิงมันดิ แม่งไปแล้วนะเพื่อน ไม่ได้สักตัวตัว บินอะ
Come on, you want to live forever?
Avada Kedavra!
โจมตีเลย แม่งมากันเยอะเกิน แม่ง ไปแล้วนะ
Honor guide me.
โอ้ยังดีเว้ยแม่งวับเบอร์โอเคโอเค
I will cleanse this land.
ไล่ไล่อยู่
Freedom!
ของไว้ตรงนี้ก่อน
Prepare for glory!
ไปไปไหนเพื่อน
Come on, you want to live forever?
โอเค headshot ตาย
Dodge this!
ไม่ดีกว่าขายเอานี้
To the death!
มาอีกแล้วเวฟที่สิบสี่ มากันเยอะเชียว พวกนั้นไม่ก็อึดจนเกินไปนั่งเลือดทั้งสามร้อย แม่งพวกที่ตีโคตรเบาเลย ตุ่ม ตาย เอาไปนี่เลย จะได้ปลากว่าใช่ไหม
Killing time! Time for blood! Time for blood!
ปลาดิปลา ตัวนี้แม่งยังมาอีกเว้ย
Avada Kedavra!
เอาแล้วเอาแล้ว โอเคตาย โอ้โหแม่งจะตายหมดละ ต้องรวมมา รวมกันรวมกัน
Honor guide me.
แม่งว้าไปจงจังหวะมากภาษาวางกว่าบาทละ สองร้อยหนึ่งร้อย
For blood.
เฮ
To the death.
รีบไปเลยครับ รีบเลย ไอ้ช็อตตายมันไม่ช็อตตรงนี้วะ
Time for time for blood.
ตายหมด ช็อต แน่แค่ช็อตตัวนี้เนี่ย โอ้โหปลาเต็ม เน้นปลา
Time for blood. Killing time.
อืม ปลาปลาปลา ปลาโคตรเยอะโคตรแรง
Killing time.
เน้นปลาเน้นปลาฮึบไม่ไปนู่นแล้ว เฮ้ยกระบาดตรงนี้เลย นี่ก็ปลาอยู่แล้ว <coughs> อืมวาร์ปไปไหน ตัวบินมาว่ะน่าจะ น่าจะได้อยู่ เฮดช็อต
Fire at will.
ตายซะ แม่งอึดไงยิบเป่งเลย เฮ ตาย
Killing time! Killing time!
ลอยนะ โอ้โหอย่างไกล เร็ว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  โจมตีดิ โจมตีอ่ะ เออตาย เวลที่สิบหกเองอ่ะ มาละ เจ้าตัวพวกกากอยบินได้ แต่พวกนายเจอพวกนี้เนี่ย ปาขวานใส่หัวอุ้ยโคตรแรงอ่ะ โอ้แม่งได้โคตรเยอะเลยจะแรงปะเนี่ย ไม่ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวฮิวนาเมจขวานนี่เท่าไหร่ โห ดูแม่งปลาดิ โอเคมันยังนี้ได้อยู่
Fire at will.
บินไปบินไป ชุบ
Freedom!
ตายหมดเลย มันมากันแล้วพวกนี้ ในช็อตตาย ยิงมัน ไหวอยู่
Killing, killing, killing time!
ตายหมดเลยตรงนี้โอ้โห มันอะไรวะเนี่ย เร็ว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 มันเยอะจังอ่ะ โอ้โหเออว้าไปสักที หรือว่ามันตายวะ เยอะเกิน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  เร็ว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  คนแม่งไปแล้วนั่นน่ะ ชิปเป่ง เยอะเกิน แม่งเหลือสิบเลย เฮ้ยแม่งเหลือหก เหลือห้าเลยทีนี้ มันยากกันจังวะ มันสามละ ทางขวาดิ ขวาเป็นแนวอะไรดีวะ ทางโน้นดีกว่า
Archers ready? I see dead. I see dead. Dead. I see dead people.
แนวนี้โอ้แมงมุมมาเว้ย เหลือสองอันเหลือ เหลือหนึ่งดาวไปเนี่ย ตายกันหมดซะ ปึ๊บ เนี่ยพวกนี้ไม่มาทางซ้ายเนี่ยโคตรเกลียดเลย หยิบมาตรงนี้เลย
Cleanse this land.
Freedom!
Prepare for glory.
โอเคโจมตี ตายซะ
Come on, you want to live forever?
ขวางไว้ก่อน
Born to be born, to be wild, wild.
ขวางมัน โอเค
Freedom!
โจมตีโจมตี เยอะโคตร
Bring it on! Bring it on!
มานี่เลยครับ
Honor guide me!
มาตรงนี้เลยเว็บสุดท้าย
Bring it on! I will cleanse this land!
ตายซะ โจมตีแรงขึ้นละ โอ้โห แม่งมากันแบบนี้เลย สร้างเวทมนต์ละ
Like a charm.
ต้องรีบสร้างเวทมนต์
Might and magic.
นี่ตายว่ะมัน headshot ได้วะ เออมัน headshot ได้โอ้โหแม่งมาอีก เอาหมดรีบเลย missile ไปแล้วหนึ่งร้อย โอ้โห เราแม่งมาตรงกลางอีกหลายตัวด้วย เอานี้ดีกว่า
Shadows of hell!
ไอช็อตดิ ไอช็อตตัวไหนเข้าไม่โดนตัวสักที มาตรงนี้เลยครับพ่อหนุ่ม มานี่อย่าเพิ่ง โอเคได้โยนี่ ตัวใหญ่กับตัวใหญ่ อัพ รอเลือดใกล้หมดแล้วค่อยอัพ แม่งก็เยอะเกิน ปาปาเข้าไป อัพเลย
Killing time!
จบยังเนี่ย ยังไม่จบอีก
Freedom!
จะเข้าไป ตายไหมเนี่ย ไม่ตายด้วย จบตีเร็ว ตาย อะไร ดาวเดียว เล่นเหลือสองอะเล่นยากมากเลยหลังด่านหลังๆเนี่ย เล่นเกือบครึ่งชั่วโมง โอ้ยได้ตัวใหม่แล้วเว้ย
Keep on rushing. <laughs>
เราต้องเน้นอะไรเดี๋ยวนะรอบนี้ อุกกาบาตแล้วกัน โอเคแค่ด่านเดียวก็ยี่สิบห้าทีละ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเป็นเพียงเท่านี้แล้วกันครับเกือบแพ้เลือดเหลือสอง สำหรับคลิปหน้า ว่าจะคลิปอะไรก็โปรดติดตามรอด้วยนะครับ ว่าจะคลิปอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ตัดจบแค่นี้แหละบาย